อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะเอโกนะจตาริสะสังวัจรุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหตานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวเสนะกติกมาสัสสะทุติยังทินังวารวเสนะปนะจันทวารโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนาสันลเคตภาตโตปรังสักกัจจังธัมโมโสตโพ สุพระมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,539 พรรษา ปัจจุบันสมัยธันวาคมมาสุรทินที่สองวันนี้วันจันทร์เป็นปัจจุบันวาน พุทธศาสนิกชนกำหนดนับศาสนยุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยประการเช่นนี้แล้ว เบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปขอเชิญตั้งสมนาหาลจิตสดับธรรมภาสิทธิ์ที่จะแสดงณบัดนี้โดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะชลาธัมโมหิชลังอนัตติโต พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต ติอี บัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา อภินหปัจเจเวคณกถา พรรณนาถึงเรื่องสิ่งที่ควรจะนึกเสมอๆเป็นประจำประจำ เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์แก่ ญาติโยมท่านสาธุชน จะได้นำไปใช้ปฏิบัติตามสมควร แก่การเวลาต่อไป วันนี้เป็นวันธรรมัสวนะเป็นวันพระแรม8ค่ำเดือน 12เป็นวันที่เรียกว่าเป็นวันหมดการฝนพ้นการกฐินสิ้นอานิสงส์พรรษา คือฤดูฝนเนื่องมาตั้งแต่กลางเดือน8ก็มาหมด ฤดูฝนเอาเดือนกลางเดือน 12 เขตของกฐินก็ตั้งแต่กลางเดือน11ถึงกลางเดือน12ก็หมดไปแล้ว เขตอานิสงส์พรรษาของภิกษุที่จำพรรษาไม่ขาดก็ตั้งแต่กลางเดือน11ก็ถึงกลางเดือน12ก็พ้นไปแล้ว เรียกว่าตอนนี้ก็พ้นไปทั้งฤดูกาลฝนทั้งกฐินทั้งอานิสงส์พรรษา สำหรับภิกษุที่ได้รับกฐินแล้วก็จะมีอานิสงส์สืบต่อไปอีก4 เดือน ก็เป็นเรื่องของกาลเวลาที่เป็นไปตามลำดับ กาลเวลาที่หมุนเวียนไปตามลำดับนั้น จากการขึ้นต้น เรื่อยไป เราก็เรียกกันว่าเป็นอดีตอดีตคือสิ่งที่ล่วงเลยไป ภาษาธรรมะเราก็เรียกกันว่าชรา ก็คือความแก่ ความคร่ำคร่าหรือว่าความเก่าของสังขารต่างๆซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้ เพราะนั้นวันนี้ ก็จะแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องอภิณหปัจจเวกขณกถา คือพรรณนาถึงเรื่องที่ เราท่านทั้งหลายควรจะได้นำเอามาคิดเอามานึกบ่อยๆคิดเป็นประจำประจำซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างย่อก็มี3อย่างพิสดารก็มี5อย่างย่อมี3ก็คือเราต้องแก่2ก็เราต้องเจ็บ3ต้องตายแก่เจ็บตาย3อย่างนี้เป็นสิ่งประจำเป็นเรื่องใหญ่ของสังขาร ที่ยังมีชีวิตมีวิญญาณ ส่วนการพลัดพรากหรือเรื่องของกรรมนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้จะแสดงเฉพาะ2ข้อต้นคือชรากับพยาธิ ชรานั้นเป็นภาษาพระแปลเป็นภาษาไทยก็ได้แก่การความแก่ ความคร่ำคร่าความเก่าของสังขารต่างๆทั้งที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ ก็เรียกว่าเป็นชราด้วยกันทางนั้น เหมือนกับยวดยานพาหนะ ซึ่งเราใช้กันจะเป็นรถเป็นเรือเป็นเครื่องบินหรืออะไรก็ตาม มันก็มีความแก่ของมันเหมือนกัน มีความเก่าความคร่ำคร่าความทรุดโทรมไปเหมือนกัน แต่เราไปเรียกกันอย่างอื่นก็เลยไม่ได้เรียกกันว่าชรา และเอาคำว่าชรามาใช้กับคนก็เลยกลายเป็นว่าคนนั้นมีชรา แต่พวกรถพวกเครื่องบินพวกเรือไม่มีชราอันที่จริงก็ชรานั่นแหละ แต่เราเรียกกันว่าชำรุดทรุดโทรมสึกหรออันนั้นก็คือชรา เพราะนั้นคำชราก็ได้แก่สิ่งเหล่านี้มีทั้งของที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ ชราหรือความแก่ความเก่าความคร่ำคร่าเนี่ยมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่งที่เรียกว่าแก่ตามพระสูตรลักษณะที่สองแก่ตามพระอภิธรรม ที่ว่าแก่ตามพระสูตรนั้นภาษาพระเรียกว่าปฏิจฉันนะชรา คือแก่แบบเปิดเผยแก่ให้คนเห็นในตาของคนมองเห็นได้ อีกอย่างหนึ่งที่ว่าแก่ตามอภิธรรมเรียกว่าอปฏิจฉนะชรา คือแก่ชนิดที่ไม่รู้ตัว คือแก่เหมือนกันแต่ว่าเจ้าของตัวเองก็ไม่รู้คนอื่นมองก็ไม่ค่อยจะรู้เหมือนกัน ก็เรียกว่าอัปปติชนะชรา สรุปความก็คือชรามีสองอย่างคือแก่แบบเปิดเผยกับแก่แบบไม่เปิดเผย สิ่งที่ปรากฏอย่างเปิดเผยให้เราเห็นได้ก็อย่างเช่นตาหูจมูก ลิ้นหนังผิวพรรณวรรณะต่างๆที่เรามีกันอยู่เนี่ย ตาตอนหนุ่มกับตอนหนุ่มสาวกับตอนแก่ไม่เหมือนกันแหละหูก็เหมือนกัน แม้แต่กระทั่งผิวหนัง พวกผมเผ้าต่างๆก็ไม่เหมือนกัน ตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวกับตอนที่เป็นคนแก่เนี่ยไม่เหมือนกัน มันจะกร้านขึ้นไปเรื่อยๆตอนแรกๆก็ละเอียด นิ่มบางหนักเข้าก็ชักหย่อนยาน ห่างออกไปหยาบออกไปเรื่อยๆแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บของคนชราก็มีเพิ่มเข้ามา เป็นเด็กๆแล้วไม่ปวดหลังไม่ปวดเอวแต่เป็นคนแก่คนเฒ่าก็ชักปวดหลังปวดเอว มีปวดต่างๆไปเรื่อยๆจะทำอะไรนั้นไม่คล่องตัวไม่สะดวก มันติดขัดไปทุกอย่างไม่ได้อย่างใจเหมือนแต่เมื่อครั้งก่อนๆก่อนนี้จะลุกเหินเดินนั่งอย่างไรมันคล่องแคล่ว พอความแก่เข้าครอบงำแล้วมันลำบากทุกอย่าง จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่มทำพูดคิดทุกสิ่งทุกอย่าง มันรู้สึกมันไม่คล่องเหมือนตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้แหละคือชรา เป็นชราที่เปิดเผยคือเป็นชราที่เรายอมรับกัน แต่อันที่จริง สิ่งต่างๆที่กล่าวมานี้ มันก็เป็นความแก่มาตั้งแต่เกิดแล้ว แต่ว่าเป็นชราหรือความแก่ที่เราไม่ยอมรับ ในหลักของพระอภิธรรมนั้นบอกว่าคนเรานั้นแก่ตั้งแต่เกิด แก่ตั้งแต่วิญญาณถือปฏิสนธิในครรภ์ของแม่ พอวิญญาณเกิดก็นับกันแล้ว ว่าตั้งท้องมาได้กี่วันกี่เดือน จนกระทั่งคลอดก็นับกันว่าคลอดกันได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ขวบอะไรเนี่ยก็ นั่นคือสิ่งที่ล่วงไปแล้วนั่นแก่ความแก่ แต่แก่ในเบื้องต้นนั้นเราไม่ยอมรับจึงเป็นอปฏิชนะชราคือแก่ที่ไม่ยอมเปิดเผย แต่ว่าอปฏิชนะชราที่จริงๆนั้น หมายถึงบางคน แม้แต่อายุวัยจะล่วงการไปมากแต่ว่า ยังคงไว้ซึ่งความเป็นหนุ่มเป็นสาว เช่นยังมีกำลังดีมีเรี่ยวแรง มีกำลังดีเรี่ยวแรงดี มีความจำดีแม้กระทั่ง ร่างกายก็ไม่ค่อยแก่ไม่ค่อยเฒ่าเท่าไรนัก อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆบางคนอายุตั้ง 70-80 ปี พอเราถามว่า อายุเท่าไรเขาบอก70 80เราบอกว่าดูเหมือนกับอายุสัก50สัก40 50อันนี้ในตาของเรามองไปอย่าง แต่ของเขาไปอีกอย่างหนึ่ง คือความแก่นี่มันมีความแก่ที่สังคมยอมรับกับสังคมไม่ยอมรับ ที่สังคมไม่ยอมรับก็อย่างเช่นแก่อย่างเช่นอายุมากแต่ว่าสังขารร่างกายไม่แก่ ทุกคนนั้นอยากจะเป็นอย่างนั้น อยากจะแก่โดยชนิดสังขารไม่แก่ ความจำดี ผิวพรรณวรรณะผุดผ่องดี แต่ความแก่ชนิดนี้ ไม่ใช่ได้ตามที่เราคิด จะต้องได้ด้วยการกระทำ ในการกระทำในที่นี้ก็คือต้องทำความดีคือปรารถนาไว้ทำความดีและปรารถนา ตัวอย่างที่เราได้รู้ได้ฟังกันก็คือเรื่องของนางวิสาขา นางวิสาขานี่ทำบุญและปรารถนา ว่าขอให้เกิดเวลาเกิดนั้นแม้จะมีลูกตั้ง10 คนแล้วก็อย่าให้ร่างกายมันแก่ อย่าให้ผิวพรรณมันเหี่ยวอย่าให้ผมมันหงอก นางทำบุญก็ปรารถนาแล้วนางก็ได้จริงๆในชาติที่พระพุทธเจ้าตรัสนี้นางมีลูกตั้งเยอะแยะ ลูกของตัวเองลูกเขยลูกสะใภ้เดินตามกันไป พวกลูกของตัวเองกับลูกสะใภ้นั่นแก่กว่าแม่ยายแก่กว่าแม่ผัวเสียอีก คนถึงก็สงสัยกันว่านางวิสาขาคนไหนนะ นี่คือความสาว ของคนแก่ เกิดขึ้นด้วยบุญด้วยกุศล และอีกตัวอย่างหนึ่งก็อย่างเช่นเรื่องของนางผุษดี ซึ่งตอนก่อนก็เป็น มเหสีของพระอินทร์แล้วก็จุติลงมาเป็น มเหสีของท่านเจ้ากรุงสนชัย มีผิวพรรณวรรณะสดสวย ผิวแล้วก็ไม่ค่อยแก่ อันนี้เพราะว่าปรารถนาไว้พระอินทร์ให้พรตอนที่จะจุติลงมาก็ปรารถนาไว้ ขอไม่ให้แก่เวลาตั้งท้องอย่าให้ท้องนูนขออย่าให้ผมขาวให้ผมดำ คือทำบุญและปรารถนาไว้ก็ได้เหมือนกัน นี่สำหรับโรคภัยไข้เจ็บนั้นบางคน ก็ ยังไม่แก่ก็มีโรคมากบางคนแก่แต่มีโรคน้อยก็มี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เราสร้างไว้เหมือนกัน ถ้าเราสร้างบุญที่เป็นเหตุทำให้มีโรคน้อย ถึงเราจะแก่เราจะไม่แก่เราก็มีโรคน้อย แต่ถ้าเราสร้างบาปไอ้สิ่งที่เป็นเหตุที่ทำให้มีโรคมาก เราจะแก่หรือไม่แก่มันก็มีโรคมากอยู่แล้วเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรียกว่าเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของกฎแห่งกรรม ความแก่นั้น ไม่ใช่ว่าแก่แต่อายุอย่างเดียว คนเรา ถ้าแก่แล้วก็มีอย่างอื่นตามมาด้วยไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานไม่ใช่บริวาร แต่สิ่งที่ตามมาก็คือโรคภัยไข้เจ็บ เราจะเห็นว่าคนที่เป็นเด็กๆเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ค่อยป่วยไข้ ร่างกายแข็งแรงไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหลับการนอน การขับการถ่าย ความจำไม่ค่อยมีปัญหา แต่พออายุมากที่เรียกว่าเป็นคนแก่เขาแล้วมีปัญหาทุกอย่าง ทีนี้เราจะตัดตอนกันว่าแก่นั้นตรงไหนจึงเรียกว่าแก่ วัยของคนเรานี้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็มี3วัย วัยต้นถ้าถือเอาในปัจจุบันก็อายุ25ถ้าจาก25มาถึง50ก็เป็นวัยที่2ถ้าจาก50ไปถึง75ก็เป็นวัยสุดท้ายแล้ว นี้ความแก่อยู่ตรงไหน ถ้าตามหลักอภิธรรมความแก่ก็มาพร้อมกับความเกิด แต่ถ้าตามหลักของพระสูตรคือสิ่งที่จะเห็นได้ คนเราพอพ้นจากมัชฌิมวัย ล่วงเข้าปัจฉิมวัยก็จัดว่าเป็นคนแก่แล้ว คืออายุ50ขึ้นไปเรียกว่าเป็นคนแก่แล้ว ถึงร่างกายจะแก่หรือไม่แก่ก็ตามแต่ตามอายุเราก็จัดว่าเป็นคนแก่ นี่เป็นวัย บางคนนั้นแก่มีความสุขบางคนก็แก่มีความทุกข์คนแก่มีความสุขไม่ค่อยรู้ว่าแก่ คนแก่มีความทุกข์นั้นมีความรู้สึกว่ามันแก่อยู่ตลอดเวลา จะยกตัวอย่างซึ่งท่านเล่าไว้ใน มัคคเทวชาดกมีมาในเอกนิบาต อังคุตตรนิกาย เป็นเรื่องซึ่งก็เชื่อยากแต่ว่าเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าได้นำมาเล่าให้พระสงฆ์ได้ฟัง ท่านกล่าวไว้ ว่าในเมืองมิถิลา มีพระเจ้าแผ่นดินครองเมืององค์หนึ่งชื่อว่า พระเจ้ามัคคเทวราช ในสมัยนั้นคนมีอายุยาว3วัยวัยละ 84,000 ปี3วัยก็เป็นอายุตั้ง 120,000 150,000 กับ 2,000 ปี อายุยาว พระเจ้ามัคคเทวะนี่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมทรงศีลทรงธรรม สอนประชาชนให้ประพฤติปฏิบัติธรรม ครองประชาชนด้วยความสุขสำราญ วัยเวลาการล่วงไปด้วยความสุขไม่ค่อยรู้ตัว จนกระทั่งเลยมา2วัยแล้วมามัชฌิมวัยผ่านไป ตอนนี้อายุก็ 168,000 ปี นะผ่านไปก็มาได้ข้อคิดว่าเรานี้แก่หรือยัง อยากจะรู้ ตอนนั้นเขาถือการแก่กันด้วยผมหงอก ก็เลยบอกช่างกระบกช่างตัดผมว่า เวลาตัดผมแต่งผมถ้าเจอผมหงอกให้บอกที คนตัดผมแต่งผมก็ตัดทุกวันก็ไม่เห็นคราวหนึ่งก็มาเห็นผมงอกอยู่เส้นหนึ่งปนอยู่กับผมดำ ก็ทูลพระเจ้ามคเทวราช และพระองค์ก็ทรงอนุญาตให้ใช้แหนบทองคำถอนเอามาให้ดู ก็มาวางไว้บนพระหัตถ์ พอพระองค์เห็นว่าผมงอกเท่านั้น ความเร่าร้อนมันเกิดขึ้นในร่างกายจิตใจ ว่านี่แก่แล้วหรือเนี่ย ที่แท้เราล่วงมาตั้ง เหลือเวลาอีก 84,000 ปี ถ้าเป็นสมัยนี้เราก็ถือว่าเยอะแต่สมัยก่อนนั้นก็ถือว่าไม่มากแล้ว เพราะฉะนั้น คิดไปคิดมานี่มันใกล้จะตายแล้วเนี่ย ถ้าคนเจ็บก็ใกล้ตายแล้วถ้าหากเป็นคนอยู่ในบ้านก็กำลังถูกไฟไหม้บ้าน แล้วก็ตัวเองก็ไม่มีทางที่จะออกไปด้วย ก็เกิดความเร่าร้อนเกิดเหงื่อไหลท่วมตัว ท่านกล่าวไว้ว่าพวกปุโรหิตต้องเอาผ้ามาซับเหงื่อถึงกับบิดได้ นี่คนเราเวลาตกใจ เวลามีโรคหัวใจเวลาอะไรเกิดอะไรขึ้นมานี่จะมีอาการแปลกๆอย่างนี้ พระองค์ก็มีอาการอย่างนี้จึงคิดว่าตอนนี้เราต้องบวช ไม่บวชไม่ได้พระองค์ก็ทรงติเตียนตัวเองว่าเจ้ามคเทวะนี่เจ้ามัวหลงงมงายเสวยกิเลสซะจนกระทั่งลืมความแก่เชียวหรือตอนนี้เจ้าแก่แล้วเจ้ายังไม่รู้สึกตัวอีกหรือ พระองค์ก็จึงได้ทรงตัดสินใจว่าจะบวชแน่ก็จึงพระราชทานบ้านสวยมีราคาแสนกหาปณะแก่ช่างตัดผม แล้วรับสั่งให้เรียกพระราชโอรสองค์โตเข้ามาพระราชทานสมบัติให้ปกครองบอกว่าพ่อนี้แก่แล้วจะบวชบวชแล้วก็จะอยู่ในสวนมคเทวะ อุทยานเพื่อปฏิบัติธรรมต่อไป นี่ก็เป็นเรื่องซึ่งท่านได้กล่าวไว้ในมคเทวชาดกก็ให้เป็นตัวอย่าง ว่า ในสมัยก่อนนั้น คนที่เขา บางทีก็เพลิดเพลินในกามคุณต่างๆก็มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าถึงวัยไหนควรจะทำอะไร พระเจ้ามคเทวราชนี่ก็ พอรู้ตัวว่าแก่ก็รีบทำความดี ความดีที่คนแก่จะทำนั้น ก็คือทำไว้เพื่อเป็นที่เคารพบูชาหรือเป็นที่สักการะเป็นที่กล่าวขวัญของอนุชนรุ่นหลังต่อไป ไม่ใช่ว่าตายไปแล้วให้คนเขาด่าให้คนเขาติเตียน เพราะนั้นเป็นเมื่อรู้ว่าแก่ก็ต้องทำตัวให้มีความดี จะได้เป็นที่สรรเสริญของเขานี่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งคนแก่นั้นใกล้จะตายเหมือนไม้ใกล้ขวังใกล้จะล้มแล้ว คนตายไม่เหมือนไม้ไม้ตายล้มแล้วก็แล้วกันคนตายแล้วร่างกายตายจิตใจไม่ตายจิตใจต้องไปเกิดอีกจะต้องมีเสบียงอาหารสำหรับเลี้ยงในภพต่อไป ก็จำเป็นจะต้องสร้างเสบียงก็คือสร้างบุญสร้างกุศลเตรียมเป็นเสบียงไว้ นี่ก็เป็นหน้าที่ของคนแก่ ฉะนั้นความแก่นี้ถึงเราไม่อยากจะมีแต่ก็ต้องมี ถึงเราจะแก่ช้าแต่ก็ต้องแก่ เรียกว่าความแก่นั้นมาพร้อมกับความเกิดนี่ต่อไปพยาธิความป่วยไข้ความแก่นั้นนำเอาความป่วยไข้มาด้วย พยาธิแปลว่าร่างกายหรือสังขารถูกเบียดเบียนตามปกติเราไม่ถูกพยาธิหรือความป่วยเบียดเบียนเราก็จะสบายกระปี้กระเป๋าคล่องแคล่วจะทำจะเดินจะเหินจะคิดอะไรต่ออะไรคล่องแคล่วพออยู่ถูกพยาธิหรือโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะฝืดไปหมด นี่คืออาการของพยาธิหรืออาพาธ อาพาธนี้มาพร้อมกับความแก่ บางทียังไม่แก่แต่ก็มีอาพาธ อาพาธนี้เป็นของธรรมดา มีอยู่กับ ทุกสิ่งที่เป็นสังขารที่มีวิญญาณ ที่ไม่มีวิญญาณนั้นก็อาจจะมีแต่ว่าเขาไม่มีความรู้สึก คนที่จะรู้สึกอาพาธก็คือคนที่มีวิญญาณ อาพาธนั้นมีแก่คนทั้งทางกายและทางใจ ทางกายก็มีความป่วยไข้ให้เราได้รู้ได้เห็นกัน เช่นร่างกายทุกส่วนมันไม่สบายมันถูกเบียดเบียนมันไม่คล่องไม่แคล่ว เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้จะลุกเหินเดินนั่งอะไรมันไม่สะดวกนี่คือความป่วยไข้ เราต้องไม่เข้าใจว่าความป่วยไข้คือการเจ็บการนอนการเข้าโรงพยาบาล ความป่วยไข้คือสังขารถูกเบียดเบียน อันนี้เป็นความป่วยไข้เรามีกันอยู่ตลอดมีมากบ้างน้อยบ้าง ป่วยไข้ทางกาย ส่วนป่วยไข้ทางใจก็คือใจนั้นมี วิตกมีกังวลมีความทุกข์ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากความโลภบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้างและกิเลสตัวอื่นๆบ้าง หลายอย่างรวมความแล้วก็มีความป่วยอยู่สองอย่างคือป่วยทางกายกับป่วยทางใจ สองอย่างเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นระดับนักที่ไม่ปฏิบัติ เมื่อป่วยอย่างใดอย่างหนึ่งมันถึงกันป่วยกายก็สะเทือนถึงใจป่วยใจก็สะเทือนไปถึงกาย ถึงกันแต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติรู้จักแยกแยะก็พอจะทุเลาเบาบางไปได้บ้าง โดยเรามาคิดซะว่ากายป่วยใจไม่ป่วย กายป่วยเป็นเรื่องของหมอใจป่วยเป็นเรื่องของเจ้าของ คือร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปหาหมอให้รักษาพยาบาล ส่วนจิตใจป่วยนั้นไปหาหมอไม่ได้ถึงไปหาหมอก็ต้องปฏิบัติตามที่หมอแนะนำ คือต้องรักษาตัวเองเพราะคนที่ใจป่วยนั้นเป็นเรื่องในตัวหมอก็รักษาได้ยาก ดังนั้นก็จะต้อง รู้จักวิธีการด้วย เวลามีร่างกายป่วยไข้ขึ้นมา ความป่วยนั่นบางอย่างก็รักษาเยียวยาได้บางอย่างก็รักษาเยียวยาไม่ได้ บางทีบางอย่างก็ไม่ต้องรักษาเป็นโรคเล็กๆน้อยๆปวดหัวปวดท้องนิดหน่อย ได้พักผ่อนซะเดี๋ยวก็หาย แต่โรคบางอย่างนั้นเป็นขึ้นมาแล้วต้องรักษาไม่รักษาปล่อยไว้ไม่ได้ อย่างเช่นโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะเกี่ยวกับ ร่างกายภายในเนี่ยเป็นขึ้นมาแล้วต้องรักษา การรักษานั้นก็ต้องรักษาให้ถูกท่วงทีเหมือนกันการรักษาโรคบางอย่างรักษาได้ก็จริงแต่ว่าจะต้องรักษาให้ถูกการ ให้ถูกเวลา ถูกยา ถูกวิธีการท่านว่าอย่างนั้น ให้ถูกเวลาถูกยาถูกวิธีการ โรคบางอย่างเป็นขึ้นมาปุ๊บปั๊บอย่างเช่นเป็นลมเราเป็นตอนเช้าไปรักษาตอนเย็นไม่ได้ มันไม่ถูกการกันเป็นลมเอายาแก้ปวดท้องมารักษาไม่ได้มันไม่ถูกกัน นี่ต้องถูกวิธีการถูกยาถูกเวลาทุกอย่าง ต้องรักษาอย่างนี้ก็หายได้ ส่วนว่าโรคบางอย่างเนี่ยเป็นโรคเวรโรคกรรมก็ดีเป็นโรคของสังขารก็ดีรักษาก็ไม่หาย รักษาอย่างไรอย่างไรก็ไม่หายหมอรักษาเองหมอก็ยังไม่หายเหมือนกัน โรคอย่างนี้ก็ ต้องปล่อยไปตามยถากรรมแต่เราก็ต้องรักษา อาตมาภาพเองก็คิดว่าจะมาเทศไม่ได้วันนี้เมื่อเช้าก็เป็นลมหมุน ญาติโยมที่ไม่รู้จักลมหมุนก็ ลองสังเกตดู อยู่ดีๆตื่นขึ้นมาล้างหน้าแล้วนั่งอ่านหนังสือ แล้วทุกอย่างข้างตัวเรานี่มันหมุนไปหมด คือหลับตามันก็หมุนลืมตามันก็หมุนแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่เป็นอิสระในตัวเองมีอาการคลื่นเหียนอาเจียน ก็ นึกว่าวันนี้ จะเอาใครมาเทศดี นิมนต์เจ้าวาดแทนก็ท่านเป็นพระผู้ใหญ่จะนิมนต์มหาชนะก็ไม่ทราบว่าติดกิจนิมนต์หรือเปล่า ก็ทนอยู่จนกระทั่งใกล้เวลา ก็ยังเป็นบุญกุศลที่ได้มาเทศให้ญาติโยมฟังบ้าง อันนี้ก็เป็นโรคที่มันเกิดขึ้นโดยเราไม่รู้ตัว เพราะนั้นภาษิตที่ว่าอาเชวกิจจะมาตับปังรีบทำความดีในวันนี้โกชัญญังมรณังสุเวใครจะรู้ว่าพรุ่งนี้จะตาย เป็นเรื่องที่เราต้องเอาไปคิด ว่าความดีนั้นเราทำไว้ได้ที่คิดว่าอยากจะทำหรือเป็นความดีต้องทำเลยเพราะนั้นก็ พูดมาถึงตอนนี้ก็อยากจะประกาศข่าวให้ญาติโยมได้ทราบว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ที่วัดพระเชตุพนก็จะมีการบวชชีพราหมณ์บวชนุ่งห่มขาวรักษาศีลปฏิบัติธรรม เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปีกาญจนาภิเษกบวชกันวันที่3ไปสึกวันที่6ตอนเช้า ปีนี้เจ้าวาดได้ตั้งให้เจ้าคุณราชสิทธิวิมลเป็นประธานอาตมาภาพเองก็ลดตำแหน่งลงมาเป็นหัวหน้าแผนกพิธีกรรม ญาติโยมที่มีความประสงค์จะบวชก็สมัครได้และเริ่มบวชกันตั้งแต่บ่ายโมงวันพรุ่งนี้ เหมือนกับครั้งที่แล้วแล้วมาก็เป็นการบอกข่าวแก่ญาติโยม การบวชปฏิบัติธรรมนั้นจะได้ปฏิบัติได้น้อยได้มากก็ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติ แต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือว่าเราทำเพื่อในหลวงเพราะในหลวงนั้นท่านทรงมีพระคุณต่อประเทศชาติต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยใช้เวลา บำรุงประเทศชาติมา50 ปี ซึ่งเป็นเวลาของประชาชนทั้งนั้นเราปฏิบัติธรรมเพื่อถวายบูชาถวายพระราชกุศลแก่ท่านจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้อาตมาภาพชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาในอภิณหปัจจเวกขณกถา2ข้อแรก พอสมควรแก่เวลาขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ด้วยอำนาจบุญทานการกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายประสบอิทธิผลที่ตนมุ่งมา่ปรารถนาจะนึกประสงค์จำนงสิ่งใดซึ่งเป็นไปในทางที่ชอบขอให้สมประสงค์ดังแสดงมาด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้